แย่กลับมาช่องนี้ ที่ตากเนื้อ ที่ตากปลา ที่ตากของอเนกประสงค์นะครับ นี่ทำจากตะข่ายสีฟ้า แฮกเย็นนะฮะ ไม่ต้องอะไรมากมาย เอาแค่แบบ ใช้ตากของที่เราอยากจะตากได้ เอาเข้ามาเร็ว
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ๆ ยาวไป
ตัวนี้
นี่ตรงนี้นี่ เข้ามา แย่มา ไม้ก็ไม้เก่าๆครับ รื้อมาจากข้างเมื่อทำปีที่แล้ว ก็จะทำใหม่ เอา
ตัวนี้
อันนี้ก็มาทำเป็นตะข่ายตากเนื้อ เนื้อที่ทำไว้เมื่อวานเนี้ย วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ก็หาอะไรทำไปเรื่อยนะ เดี๋ยวเอาออกไปซื้อของ
ถ่าย
เมื่อเช้าก็ไม่รู้ตัวอะไรมากินไข่ไก่ เอามาเร็ว
ถ่ายแมวพ่อ
ๆ แมวมากินไข่ไก่
ตัวพี่มัน
เล่นไปครึ่งโหลเลยนะครับ หลายฟองเหมือนกัน เหลืออยู่สองฟองเอง
โฟมยังไม่เสร็จ
ไม่ต้องไม่ต้อง อันนี้
ปล่อยมันเลย
ข้างๆนี้ต้องเย็บ เย็บเยอะหน่อย แต่ตรงหัวเนี่ยไม่ต้องเย็บเยอะมากก็ได้ ก็ใช้สายรัดนะครับ สายรัดรัดเอา เนี่ยอยู่แล้ว พวกนี้จะเหนียว
ไปไปเล่ไปเล่ไปเลยโอ้ย พ่อจับไหม พ่อจับไหมครับ
เสร็จแล้วก็จะยกขึ้นไปตากข้างบนนู่น
ไหน แม่จับแมวไว้เหรอ
เสร็จแล้วเราก็จะเอาเนื้อมาตาก เมียก็เผาอะไรก็ไม่รู้
เอาของ
ปิดก่อนไหมพ่อ
ฮะ
อันนี้
เปิดไว้เลย แล้วก็จะเอาเนื้อออกมาตากนะครับ ถ่ายดูนู่นไปก่อน